เสร็จอะนะครับ เดี๋ยวรอเขาแบบประกาศของเขาเองก่อนละกันนะฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวหมอบอกอีกทีหนึ่งนะครับ รอให้เขาแบบประกาศเสร็จเรียบร้อยเลยทำห้องเริ่มรับคนไข้แล้ว เดี๋ยวบอกนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ทำห้องอยู่ฮะ เท่าที่ทราบนะครับ โอเค คุณน้ำแข็งไหมฮะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน เช่นเดียวกันนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมากครับ โอเค สำหรับท่านที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนั้นแนะนำตัวนะ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ครับ เป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสูครับ ดูแลสุขภาพสตรีนะ เพราะฉะนั้น ถามคำถามสุขภาพสตรีมาได้เลยนะครับ นะฮะ เปิดก่อน เปิดก่อน มาทำด้านนี้จะได้เห็นคอมเมนต์ชัดๆครับ โอเค อาจารย์ต๋อมสวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดี นี่เพิ่งเห็นนะ คุณปุ้ยไปนอนแล้วเหรอครับ โอเค เอ่อ มีเลือดออกผิดปกติค่ะ กลัวมากมากเลย เพราะ ผลมะเร็งปากมดลูกเป็นปกติ อืม ต้องบอกงี้ ในคนที่ มีเลือดออกจากโพรงมดลูกนะฮะ จากทางช่องคลอดแล้วกันนะ มีเลือดออกทางช่องคลอดนะ ถามว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกไหมเนี่ยฮะ ก็ต้องบอกว่ามีฮะ แต่น้อย อ่า อย่างนี้ มี แต่น้อยนะครับ เอ่อ แต่ว่ากังวลเนี่ยหมอเข้าใจเลย เพราะว่าถือว่าก็ยัง ตรวจไม่เจอใช่ไหม หาไม่พบใช่ไหมฮะ อืม อยากรู้ว่าเป็นจากอะไร ซึ่ง โดยส่วนมากแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะ โดยส่วนมาก คุณหมอที่เป็นหมอสูเนี่ย เราก็จะเทรนมานะฮะว่า ให้มองหามะเร็งก่อนเลยนะฮะ อันไหนที่ยัง rule out คือตัดมะเร็งออกไม่ได้เนี่ย เราก็จะพยายามหาข้อมูลนะ เช่น เราอาจจะทำ เอาเยื่อบุในโพรงมดลูกมาตรวจนะครับ เจาะเลือดดูค่ามะเร็งนะครับ อัลตราซาวด์ดูประเมิน คือ คุณหมอเนี่ยเขาจะคิดถึงมากๆอยู่แล้วนะฮะ อืม เพราะฉะนั้นใจหมอว่าถ้าเราติดตาม ตามนัดนะครับ ติดตามอย่าง เหมาะสมเนี่ย หมอคิดว่าไม่ไม่หลุดหรอกครับ ไม่หลุด คำว่าไม่หลุดทางการแพทย์คือไม่พลาดนะใช้อันนี้ไม่พลาดครับ นะฮะ ขยับปรับเพื่อจะเห็นคอมเมนต์ฮะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ โอเค เอ่อ ฉีดยาคุมรักษาซีสต์น้ำหนักขึ้น จะเปลี่ยนเป็นกินแทนจะดีไหม เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ เอ่อ หมอก็จะพูดทุกครั้งเลย ท่านใดที่แบบเจอกันบ่อยๆแล้วนะ อย่าเพิ่งเบื่อเรื่องนี้นะ อันที่หนึ่งครับ เราต้องรู้ว่าซีสต์เป็นชนิดไหนครับ นะฮะ เราต้องรู้ว่าซีสต์เป็นชนิดไหน เพราะซีสต์แต่ละชนิดไม่เหมือนกันครับ บางชนิดรักษาด้วยการฉีดยาคุมได้ บางชนิดไม่เกี่ยวเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นเราเป็น Dermoid cyst มันก็ไม่เกี่ยว ฉีดอะไรก็ไม่ยุบครับ อืม ต้องใช้การผ่าตัดเท่านั้นเนาะ อา เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าเป็นซีสต์ชนิดไหน อะ อันที่สองครับ ถามว่าถ้าสมมุติว่าเป็นซีสต์ที่ใช้รักษาด้วยยาฉีดคุมกำเนิดแล้วเปลี่ยนเป็นยากินแทนได้ไหม ส่วนใหญ่แล้วได้ ต้องบอกอย่างงี้ ส่วนใหญ่แล้วได้ โดยยากินนั้นเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะ จะเป็นแบบยากินแบบฮอร์โมนเดี่ยว ฮอร์โมนรวมนะครับ ก็ ก็สามารถควบคุมซีสต์ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนได้ ฮอร์โมนเป็นตัวกระตุ้นอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ใช้ยา ยาคุมได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ก็เปลี่ยนได้แล้วกัน ก็เปลี่ยนได้นะ หมอเจอคนไข้เยอะเลยอะที่ฉีดยาคุมแล้วน้ำหนักขึ้น เยอะ เป็นเยอะนะครับ นะ ก็ต้องบอกคนไข้อะที่จะฉีดยาคุมได้ทุกคนอะบอกว่า คุมอาหารดีๆนะ ออกกำลังกายหน่อยนะครับ ฉีดแล้วน้ำหนักมันจะขึ้นได้นะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะ สู้ฤทธิ์ยาคุมไม่ได้ เอาไม่อยู่ครับ อืม น้ำหนักขึ้นจริงๆ เนาะ โอเค สวัสดีครับคุณ Number นะฮะ แนะนำตัวเองนะ แนะนำตัวเองครับ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ครับ เป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชครับ เป็นหมอสูฮะ ดูแลโรคผู้หญิงนะครับ ท่านใดมีคำถามผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงนะฮะ ก็ถามมาได้นะครับผม คุณแม่สวัสดีนะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค ฮะ เราต้องหมุนประมาณนี้ โอเค แม่มีผู้ติดตามรายใหม่แล้วนะฮะ ขอบคุณมากนะ แหมอาจารย์ต๋อมขอบคุณมากนะครับนะ หมอ พี่หมอไม่สอนใช้ เอ ไอ บ้างนะครับ โอ้ ปกติก็สอนนะ แต่ว่าไม่ได้สอนทางแบบไลฟ์แบบนี้แหละ นาน ๆ สอนทีนะ ส่วนใหญ่เป็นแบบสอนทาง Zoom มากกว่าครับ ว่ากลุ่มคนก็จะ เอ่อ ผู้ติดตามคนละกลุ่ม อย่างงี้นะครับ ผู้ติดตามคนละกลุ่ม ผม ผมเนี่ยนะครับ ผู้ติดตาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นผู้หญิงครับ เป็นผู้หญิง และในไหนอะจำไม่ได้อะ ในแอปไหนสักแอปอะ ผู้ติดตาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นผู้หญิงครับ เป็นผู้หญิง เพราะเราเป็นหมอสูอะนะ เราก็จะคุยเรื่องสุขภาพสตรีเป็นหลัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี นะ นี่คือกลุ่มผู้ติดตามหลัก ๆ เลยนะครับ ซึ่งจริง ๆ ก็อยากทราบนะว่าวันนี้เนี่ยที่เข้ามาฟังกันเนี่ย อายุเท่าไรกันบ้างครับ นะฮะ ถ้าสะดวกก็รบกวนตอบหน่อยนะครับ ท่านที่เข้ามาฟังอยู่ตอนนี้อายุเท่าไรกันบ้างครับ <laughs> นะ สิ ถ้าจะหยุดทานยาคุมก็ต้องปฏิบัติตัวยังไง เอาว่าแบบตอบสั้น ๆ ง่าย ๆ หยุดได้เลยครับ คือพอหยุดยาคุมปุ๊บ ความสามารถในการตั้งครรภ์ก็กลับมาทันที แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเรากินยาคุมเพราะอะไร เรากินยาคุมเพราะคุมกำเนิด เรากินยาคุมรักษาโรคบางอย่าง เช่น เป็น เอ่อ ปวดท้องประจำเดือน เป็น ว ภาวะ พี เอ็ม เอส นะครับ อืม เอ่อ เป็นภาวะประจำเดือนผิดปกติ พี ซี โอ เอส อย่างเงี้ย นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าให้หมอตอบว่าจะหยุดยังไง เอาแบบว่า landing สวย ๆ สุดนะ คือก็กินยาคุมหมดแผงเลยครับ หมดแผงนั้นก็หยุดก็หยุดครับ อย่าแบบหยุดตอนครึ่ง ๆ กลาง ๆ ประจำเดือนก็จะมางง ๆ แล้วเราก็จะแบบต้องมาปรับฮอร์โมนอีกที ส่วนใหญ่อายุ ห้าสิบ นะครับ นะ โอเค ๆ ๆ คุณบอกว่าเพิ่งมาเป็นคนไข้หมอเลยนะครับ โอเคครับ แล้วอาการเป็นยังไงบ้างครับ? อาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะ โอเค อุ๊ย เออ ทาง ช่องทางนี้นะ มีทั้ง ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด นะครับ อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่หมอบอกเลย อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ มีเนื้องอกในมดลูกฉีดยาคุมฝ่อจริงไหม อา ไม่จริงครับ ครับ ตามข้อมูลนะไม่ฝ่อ ยาคุม อี โฟร์ ปลอดภัยไหมคะ ก็ ก็ปลอดภัยนะ นะครับ เอาว่าตามข้อมูลเนี่ย อี โฟร์ ตอนเนี้ยปลอดภัย ปลอดภัย ถือว่าเป็น classification ที่ปลอดภัยที่สุดในตัวฮอร์โมนตัว E ครับ คือตัว E เนี่ยก็จะมี ที่ใช้บ่อยที่สุดนะ Ethinyl Estradiol อี อี นะฮะ แล้วก็มี อี ทู วี นะ Estradiol Valerate ครับ แล้วก็มี อี โฟ Estetrol ครับ ก็จะเป็นตัวหลักๆที่ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งตัว อี โฟ เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงให้โมเลกุลเนี่ยมีความ friendly ต่อร่างกายผู้หญิงมากที่สุด อ่า ใช้คำนี้นะครับนะ เนาะ ดูธรรมชาติที่สุดแล้วกัน ถ้าใช้คำว่า เนส Natural Estrogen Selective Tissue นะฮะ ครับ ซึ่งในร่างกายของผู้หญิงเนี่ยนะฮะ ในร่างกายผู้หญิงเนี่ย แต่ละตำแหน่งจะมีตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่นะ เช่นเต้านมก็มี เป็นเหตุผลว่า เออ ทำไมเวลาเราแบบเมนจะมาปวดเต้านมใช่ไหม ทำไมเวลาที่เราเป็นสาวแล้วมีเต้านมขึ้นมา ก็เพราะว่าที่เต้านมมีตัวรับเอสโตรเจน เยื่อบุโพรงมดลูกนะ มีตัวรับเอสโตรเจน ก็มีเยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัว มีกระดูกนะฮะ มีตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจน สมองมีตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจน ผิวมีตัวรับเอสโตรเจน ถ้าเราเข้าสู่วัยทองปุ๊บเหี่ยวปั๊บ อืม นะฮะ เพราะฉะนั้นก็กลับมาว่าตัว อี โฟ ที่เป็น เนส เนี่ยนะครับ เขาจะออกฤทธิ์ในแต่ละที่นะครับ บางตำแหน่งกระตุ้น บางตำแหน่งออกฤทธิ์ neutral คือกลางๆนะครับ อืม เพราะฉะนั้นโดยข้อมูลนะ โดยข้อมูลก็ถือว่าเป็นตัวที่ปลอดภัยที่สุดนะครับนะ ยาคุมเชิงเดี่ยวทำให้ฮอร์โมนลดลงไหม ก็ลดฮะ เพราะมันไปกดไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน ครับโอ้อายุ สามสิบ เจอก้อนในมดลูก หก เซน รอฟังผล เอ็ม อาร์ ไอ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะ ผ่าคลอดบวกทำหมันเจ็บมากไหมคุณหมอ ก็โหตอบยากจังนะฮะ คืออย่างนี้ เวลาหมอผ่าคลอดเนี่ย หลังจากผ่าตัดคลอดเสร็จเนี่ย เราก็จะมีการให้ยาระงับความปวด อ่า ยาลดการปวดนะ นะครับ ซึ่ง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคนไข้บล็อกหลังเนี่ย ก็จะมีการให้ยานะครับนะ ให้ยาลดอาการปวดไปนะครับ แต่ถ้าในคนไข้ที่ เอ่อ ใช้ยาดมสลบนะครับ เราก็จะฉีดยาแก้ปวดนะ หลังจากผ่าตัดนะครับ เอ่อ ซึ่งคำว่าความเจ็บเนี่ย threshold เนี่ยระดับความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะเอาหมอยกตัวอย่างนี้เหมือนบางคนโดนมดกัดบางคนโอ้โฮเจ็บเยอะเลยบางคนบอกโอ้โฮไม่เจ็บเลยนะครับทั้งๆที่เป็นมดตัวเดียวกันกัดเพราะฉะนั้น threshold ของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะอ่ะโอเคก็กลับมาว่าเอาตัวที่เปรียบเทียบได้แล้วกันเช่นคลอดเองกับผ่าตัดคลอดคลอดเองกับผ่าตัดคลอดคลอดเองฟื้นตัวเร็วกว่าครับนะฟื้นตัวเร็วกว่าแบบอันนี้ตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะแบบงานวิจัยเลยนะครับเอ่อผ่าตัดเปิดหน้าท้องเจ็บกว่าผ่าตัดผ่านกล้องอันนี้ตามข้อมูลนะครับดังนั้นคงเปรียบเทียบอะได้ว่าอันไหนมากกว่ากันอะแต่คำว่าเจ็บมากไหมหมอก็อย่างที่บอกนะบางคนผ่าตัดคลอดวันเดียวเดินลุกปลอเลยบางคนโอ้โหอีกอาทิตย์หนึ่งอะถึงจะแบบขยับตัวอย่างกระฉับกระเฉงได้ก็ก็แล้วแต่คนนะครับรวมไปถึงความยากความง่ายเนาะภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับพังผืดในช่องท้องมีไหมทุกอย่างก็จะรวมกันหมดนะครับโอเคตัดเข้าโฆษณาฮะตัดเข้าโฆษณาท่านใดนะครับยังไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะโหคุณประภาวินเข้ามาฟังตอบคำถามเพลินๆนะฮะขอบคุณนะฮะกดไลค์สนับสนุนด้วยขอบคุณนะฮะทุกการกดไลค์เนี่ยคือกำลังใจนะฮะนะอยากให้ถึงหนึ่งร้อย followers ต่อวันนะฮะต่อวันซึ่งวันนี้แอบดูซิสามสิบท่านนะขอเพิ่มอีกหน่อยนะฮะขอเพิ่มหน่อยเฮ้ยรู้สึกว่ามีฟิลเตอร์ใช่ไหมเนี่ยรู้สึกหน้าไม่ตรงปกโอ้ยมีคนบอกว่าเคยเจอกันในกระทรวงด้วยนะฮะไม่ได้ทักจริงวันนี้หมอก็ไปประชุมในกระทรวงมานะไปแพทยสภามาเนาะทักทายกันได้นะฮะทักทายกันได้ท่านใดเจอกันนะครับยินดีอย่างยิ่งเลยนะที่แบบจะได้ทักทายกันหมอจะได้ถาม feedback ด้วยว่าแบบเฮ้ยเอ่อในการทำไลฟ์เนี่ยมีอะไรที่อยากให้พัฒนาขึ้นมีอะไรที่ทำอยากให้ปรับปรุงนะครับนะซึ่งอันไหนจะทำได้นะฮะก็จะแบบตั้งใจทำมีบางอันทำไม่ได้จริงๆเช่นให้ตรงเวลาทุกวันโอ้โหไม่ได้บางวันอยู่เวรนะฮะมีเคสต้องไปผ่าตัดอย่างเงี้ยโอ้โหเราก็ทำไม่ได้ครับอันเนี้ยต้องขออภัยต้องขอนะฮะแต่ถ้าแบบจะประมาณว่าบอกก่อนได้ไหมอีกสิบนาทีว่าจะมาเนี่ยอันเนี้ยอาจจะพอทำได้โอเคผู้หญิงอายุเท่าไหร่หมดประจำเดือนค่าเฉลี่ยนะสี่สิบเก้า ห้าสิบครับ เป็นทั้ง พี ซี โอ เอส แล้วก็โปรแลคตินสูงมีโอกาสหายไหม หมอใช้คำว่าดีขึ้นแล้วกันนะ คือ พี ซี โอ เอส เนี่ยเรายังไม่กล้าใช้คำว่าหายเนาะ เพราะว่า สาเหตุการเกิดชัดๆเราก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นจากอะไรนะครับนะ แต่ว่าดีขึ้นได้ครับดีขึ้นได้ โดยเฉพาะในคนที่เป็น พี ซี โอ เอส และมีภาวะอ้วนร่วมด้วย กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเราลดน้ำหนักได้นะฮะอาการจะดีขึ้นเลยนะครับนะ โอ้อาจารย์ตอมถามว่ามีความเห็นในการใช้โนซิตอลในการรักษา พี ซี โอ เอส ไหมคนไข้ถามเยอะ ไม่แน่ใจว่าผู้เชี่ยวชาญว่า เอาแบบตอบเร็วๆเลยฮะ ข้อมูลยังไม่ถือว่าเป็น ยังไม่ได้เป็นมาตรฐานยังไม่ได้เป็น guideline แนวทางปฏิบัตินะครับยังไม่ข้อมูลยังไม่ชัดขนาดข้อมูลยังไม่ชัด เอ่อ ถ้าตาม แนวทางปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Endocrine Society นะฮะหรือว่าจะเป็นของ ESHRE เนี่ย ก็ ยังไม่มีใช้ Inositol ในการรักษา ครับน่าบอกประมาณนี้ฮะอาจารย์ตอบครับ แต่ถ้าถามว่าจะกินจะห้ามไหมเราก็คงไม่ได้ห้ามนะฮะเพราะว่าตามข้อมูลก็ว่าไม่ได้มีข้อบ่งห้ามขนาดนั้นแต่กินแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์ครับ แต่มีคนพูดเยอะฮะคนพูดเยอะครับ เอ่อเราก็จะพยายามหา ทางเลือกอื่นๆนะครับนะว่าอันนั้นจะทำให้อาการดีขึ้นไหมอันนี้จะทำให้อาการดีขึ้นไหม นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าก็ยังเป็นทางเลือกจริงๆนะ ดูนะฮะ อายุยี่สิบเจ็ดมีบุตรคนที่สองยาประจำเดือนมาปกติมีโอกาสเป็น พี ซี โอ เอส ไหม เอ่อ อาจจะพูดยากนะคืออย่างนี้ พี ซี โอ เอส อะไม่ค่อยจะแบบ อยู่ดีๆมาเป็นอ่าใช้คำนี้นะอยู่ดีๆมาเป็นโดยเฉพาะคนที่แบบเคยมีลูกแล้วนะมา เป็นเนี่ย ไม่ค่อยเจอนะส่วนใหญ่จะเป็นมาตั้งแต่แรกเลย เอ่อถ้าจะมีก็อาจจะมีเรื่องของที่ว่า เอ่อใกล้ๆจะมีอาการบวกกับมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเป็นมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ทำให้ประจำเดือนมาผิดปกติอ่ะอันนี้ก็จะอาจจะเข้าข่ายว่าเป็น พี ซี โอ เอส นะครับแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะที่จะมาเป็นตอนท้องสองเนี่ย จากประสบการณ์นะหมอไม่ เจอน้อยอะ อืม จำไม่ จำความไม่ได้เลยว่าเจอเคสเหล่านี้เกิดขึ้นมา ก็จะมีที่ว่าจริง ๆ เป็น พี ซี โอ เอส มานานแล้ว เป็นมานานแล้วครับ เป็นตั้งแต่ท้องแรกนั่นแหละครับ อืม แต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้รับการวินิจ นะครับ เห็นที่หมอโพสต์เรื่อง ไฮฟู่ หาข้อมูลได้จากตรงไหน กูเกิลครับ ถ้ากูเกิลเรื่อง ไฮฟู่ น่าจะเจอ คลิปที่หมอทำเยอะพอสมควรนะครับนะ มีบทความอยู่ด้วยนะครับ คิดว่าเจอครับ เจอแน่ อืม แต่ต้องขออภัยนะที่ไม่สามารถแบบพูดเป็นชื่อโรงพยาบาลได้นะ เดี๋ยวโดน ผิดเรื่อง พรบ.โฆษณาครับ ครับ ช่วงนี้ ความผิดก็รุนแรงครับ ยึดใบประกอบครับ อืม ผิดขนาดนั้นเลยนะ ก็ต้องระมัดระวังครับ แถมเป็นในฐานะคนที่ พิจารณาคนอื่นด้วยนะครับนะ ก็ต้องควรจะทำตัวเป็นตัวอย่าง ควรจะนะ นะครับเนาะ อาจจะทำไม่ได้ทุกครั้งนะครับ แต่ก็จะพยายามอะ ท่องไว้ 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 ตัดเข้าโฆษณาครับ ท่านใดยังไม่เคยกดติดตามกัน ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม นะครับ คุณ โอซานินะครับ เจอไหมลองกูเกิลตอนนี้เจอไหมครับ อยากทราบเหมือนกัน น่าจะเจอนะครับ มีรอบเดือนมาตรง นะครับ รอบนี้เลตไป วัน ทำ ไอ ยู ไอ ได้ไหม เป็น พี ซี โอ เอส โอ้โฮ เป็นคำถามที่ดีนะ นะครับ เป็นคำถามที่ดี ครับ เอ่อ ครับ คำถามที่ดีของหมอคือส่วนใหญ่เป็นคำถามที่ไม่ค่อยได้ตอบ <chuckles> เป็นคำถามใหม่ ๆ เนี่ยเราจะรู้สึก เออ ดีครับ ชอบนะ ท้าทาย คืออย่างงี้ ก่อนที่เราจะทำ ไอ ยู ไอ นะ ไอ ยู ไอ นะครับ ก็คือฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูกเนี่ย เราต้องประเมินก่อนนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้เราไม่ท้องเป็นจากอะไร นี่คือแบบสำคัญสุด ๆ เลยนะ สำคัญฝุด ๆ นะ ภาษาวัยรุ่นหน่อย ฝุด ๆ นี่วัยรุ่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นวัยรุ่นตอนปลายครับ หมอยกตัวอย่างเช่น น้ำเชื้อควายไม่ดีเลยนะครับ มีไม่ถึง สิบ ล้านตัวเนี่ย เราก็ไม่ ไม่แนะนำให้ทำ ไอ ยู ไอ นะ เพราะว่าโอกาสการตั้งครรภ์ต่ำ ไม่แนะนำ อืม ปั่นไปแล้วก็เหลือตัวอสุจิน้อยนะครับนะ หรือว่า หรือว่า เอ่อ เรามีความผิดปกติที่ท่อนำไข่ เพราะว่าถ้าท่อนำไข่ไม่ดีนะฮะ นะฮะ ถ้าท่อนำไข่ไม่ดี ก็ ฉีดไปก็ไม่ท้อง ถ้าท่อนำไข่เราตันนะครับนะ อืม หรือว่า เรามีภาวะ เนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกร่วมด้วยนะ ร่วมด้วย แล้วอยู่ในโพรงมดลูกนะฮะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องไปจัดการตัวก้อนเสียก่อนนะครับ ถึงจะให้เชื้อ เพราะฉะนั้น คงต้องกลับมาดูอะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เรามี ภาวะมีบุตรยากนะ ถึงจะตอบได้ว่าทำ ไอ ยู ไอ ได้ไหมนะครับนะ โอเค อ้าว โอ้ เอ๊ะ ทำไมวันนี้มีคนถามเรื่อง พี ซี โอ เอส เยอะนะฮะ เป็นประจำเดือนมากกว่า สิบ วัน น้ำหนักเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ โล เป็นโอกาส มีโอกาสเป็น พี ซี โอ เอส ไหม อ่ะ หมอเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะฮะ การวินิจฉัยภาวะ พี ซี โอ เอส อะ ณ ปัจจุบันนะฮะ เราใช้เกณฑ์ สองในสาม ข้อ ที่ชื่อว่า Rotterdam Criteria สอง สองศูนย์ศูนย์สาม ด้วยนะ โอ้โห มีตั้ง ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ ครับ อืม โอเค เป็นเกณฑ์ที่เรานิยมใช้มากที่สุดนะฮะ จริงๆมีเกณฑ์เนี่ยหลายค่าย แต่เรา แต่เรานิยมใช้นี้ เอา สองในสาม ข้อมีอะไรบ้าง ข้อแรกคือประจำเดือนผิดปกติครับ มาน้อยนะฮะ มาน้อย หรือไม่มาเลย มาน้อยเนี่ยก็คือรอบเนี่ยนะฮะ น้อยกว่า แปด ครั้งต่อปีนะ น้อยกว่า แปด ครั้งต่อปี บางเกณฑ์ก็เอา สามสิบห้า วันหรือ สามสิบแปด วันนะครับนะ มาห่างนะ อันนี้มาห่างๆมาน้อย อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะ มีลักษณะฮอร์โมนเพศชายเพิ่มมากขึ้น หรือเจาะเลือดแล้วว่าพบว่ามีฮอร์โมนเพศชายสูง ลักษณะฮอร์โมนเพศชายขึ้นเนี่ยคือประวัติอะไร หน้ามันสิวขึ้นขนดก หลักๆ หน้ามันสิวขึ้นขนดก ส่วนขนนะ เราก็จะมีการนับแต้มอีกนะ นับสกอร์อีกนะครับ ที่ชื่อว่า Berlman Galway Score นะครับนะ ดูขนทั้งหมด เก้า ตำแหน่งนะ เก้า ตำแหน่ง คะแนนเต็ม สามสิบหก นะฮะเนี่ยก็จะดูหนวด ดูหนวด ดูเคราดูขนหน้าอก ดูขนหน้าท้อง ดูขนต้นแขนนะ ไม่ใช่ขนแขน ขนต้นแขน ขนต้นขา หน้าแข้งไม่นับนะฮะ ขนหลังส่วนบน ขนหลังส่วนล่าง ก็จะเป็นแต้ม ซึ่งเขาจะมีวิธีการนับแต้มอยู่นะ ได้กี่แต้ม กี่แต้ม กี่แต้ม ก็ดูตามรูปได้ หรือถ้ารู้สึกว่าขนเยอะขึ้น นี่ รู้สึกว่าขนเยอะขึ้น ก็ถือว่ามีลักษณะฮอร์โมนเพศชายเพิ่มมากขึ้น เพราะบางคนบางเชื้อชาติอะขนเขาดกอยู่แล้ว เราเป็นเอเชียเนี่ยบางทีเรา เราไม่ชิน ลักษณะของผู้หญิงที่มีขนเยอะเนาะ นะ แต่ว่าบางเชื้อชาติเนี่ยขนเยอะเป็นเรื่องปกติ อันนี้ข้อที่สอง ข้อที่สามครับ อัลตราซาวด์ผิดปกติ นะฮะ อัลตราซาวด์ผิดปกติ นะครับ เห็นลักษณะถุงน้ำที่รัง นะครับนะ หรือว่าคำนวณแล้ว volume เนี่ยคือปริมาตรของไข่เนี่ยใหญ่นะครับ ถือว่าผิดปกติ ก็กลับมาที่มีคนถามว่าหนูจะมีโอกาสเป็น พี ซี โอ เอส ไหม เมนมา สิบ วัน เราก็ต้องใช้เกณฑ์อื่นๆร่วมด้วยนะ ย้ำอีกทีนะ เอา สอง ใน สาม ข้อ เพราะฉะนั้นเกณฑ์การวินิจฉัยก็จะ ก็ถือว่าหลวมพอสมควร นะ เพราะคนไข้มาได้แบบ สี่ ฟีโนไทป์อะนะครับ โอ้ ต้องไปแล้วฮะ someone call me ลูกสาวโทรมานะ ขอ ขออนุญาตรับโทรศัพท์ลูกสาวก่อนนะฮะ สี่ทุ่มโทรมาต้องแบบมีอะไรนะ โอเค แล้วพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะ การแพทย์แปดนาทีเพื่อความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ฮัลโหล